กวนบูทบูทห้าบ้านค่ะ แม่ทุเรียนกวนบูทบูทห้าบ้านเร็วบูทบูทห้าบ้านเร็ว
ในที่สุด
ไปเร็วทุเรียนกวนบูทบูทห้าบ้าน ขอห้าบ้านนี่ตอนนี้เข้าลานจอดรถแล้วนะเดี๋ยวจะลงแล้วแม่ ถ้าไม่ได้อีกห้าบ้านดิฉันจะไม่ลงจากรถ ขออีกห้าบ้านแค่นั้นน้ำใจคนน่ะไม่ได้เลยเหรออยู่กันตั้งเจ็ดร้อยอ่ะบูทบูทเร็ว บูทบูท ห้าบ้านเร็วๆขอแค่ห้าบ้านแม่เอ้ย ขอแค่ห้าบ้านเนี่ยเจ็ดร้อยคนน่ะแม่เหลือสี่บ้านแม่เหลือสี่บ้าน โอ้ยแม่เหลือสี่บ้าน เพิ่มลงรถเข็นแล้วอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยเนี่ยไปเพิ่มอยู่ในรถเข็นตั้งเก้าบ้านแล้วก็จ่ายแค่สี่บ้าน ใครสั่งทุเรียนทอดอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยอย่าเอาเอาลงรถเข็นแล้วอย่าลืมจ่ายตังค์ <laughs> แม่เราไม่มีปลายทางค่ะแม่ไปเลยบูทบูท ระวังหน่อยนะอืมค่อยๆ
โคตรแคบ
ไปเลยคุณแม่ กดตะกร้ากดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลย เก่งมากดีมากค่อยๆไปค่อยๆขับค่อยๆขึ้นเออ ไป <laughs> ทุกคนแม่แล้วคุณแม่ขา กดตะกร้านะคะอุ้ยมาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งบ้านมาแล้วค่ะ ใครสั่งคะใครสั่งแล้วบ้างพิมพ์มาเร็ว อุดหนุนหนูหน่อยถึงลานจอดรถแล้วค่ะคุณแม่ เออกำลังดูสินค้าโอเคค่ะ จัดไปแล้วขอบคุณพี่อาราเล่นะคะพี่อาราเล่ขอบคุณค่ะสักคนละออเดอร์เนาะไม่เหลือบากกว่าแรงแม่ไปช่วยหนูหน่อย ไปเราเป็นกระเทยสู้ชีวิต
นี่ก็เป็นตึกแดงในคันนี้ขึ้นไม่ได้
นะกระเทยจนไม่ได้นะคะกระเทยจนอยู่ไม่ได้ค่ะ เหลืออีกบ้านหนึ่งสุดท้ายค่ะสิบเก้าบ้านแล้วค่ะ แล้วทุเรียนทอดอ่ะสั่งกันเราไปลงตะกร้าตั้งสิบแต่จ่ายเงินห้าคนคืออะไรเนี่ย จ่ายเงินแค่ห้าคนคืออะไร ต้องตื่นก่อนอย่าหลับเลิก <laughs> เออ ไปคุณแม่ เออจะจ่ายแต่เข้าไม่เป็นเอาตายหาแล้วอดตังค์แล้วกู เออจะได้เงินอยู่แล้ว สุดท้ายอดซะนี่ไม่ได้ซะนี่เออตาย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  ไปคุณแม่ไป ใครที่กดตะกร้าเป็นกดเลยแม่ตอนนี้สิบเก้าบ้านแล้วขออีกหนึ่งบ้านได้ไหมคะตอนนี้สิบเก้าบ้านแล้วว่ะแม่ ขอหนึ่งบ้านสุดท้ายได้ไหมอ่ะ หนูขอแค่อีกแค่หนึ่งบ้านสุดท้ายได้ไหมหนูออเดอร์หนูอยากได้แค่ยี่สิบออเดอร์พอจบจบ หนึ่งบ้านสุดท้ายค่ะทุเรียนกวน by แพรรี่ไพวันจ้า ไปไปขอไม่ได้จ้ามันต้องเป็นระบบค่ะ TikTok ต้องจ่ายเงินในตะกร้าเท่านั้นนะคะ ต้องชำระในตะกร้าเท่านั้นค่ะผ่านระบบตะกร้าเท่านั้นถ้าคุณแม่ ถ้าคุณแม่จ่ายไม่ได้หรือว่าอะไรใดๆไม่ได้นะคะคุณแม่ก็ไปบ้านฟ้าเลยค่ะ นะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ขอคนที่สะดวกนะคะกดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้า เออกดตะกร้าให้หนูหน่อยไปแม่สิบเก้าบ้านแล้ว หกร้อยกว่าคนขอบพระคุณมากนะคะขนาดขายของยังมีคนแบบ ดูอยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณค่ะหกร้อยคนก็ชื่นใจแล้ว คุยกันได้นะคะเรื่องนู้นเรื่องนี้ถามได้คุยไปขายไปค่ะขายไปคุยไปค่ะ ได้หมดสิบสองคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบพระคุณค่ะ อืมได้ไหม
มีแต่ที่จอด วี ไอ พี อยู่
เออไปเอาไปไป ค่อยๆไป ไปแม่ ขอคนละหนึ่งออเดอร์วันนี้ไปสวนสัตว์ไหมไปค่ะไปมาแล้วไงตอนนี้เข้ากรุงเทพแล้วเดี๋ยวจะพักกทมเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมีเดินทางจากคุณแม่ขา พรุ่งนี้จะไปเป็นเด็กวัดติดตามพระ ไปเออไป ไปไปไปสั่งแล้วขอบคุณพี่ดิวเก้าเก้าเก้าจ้า พี่ดิวขอบคุณค่ะทุเรียนกวนอยากให้ลองเพราะว่าเป็นสินค้าใหม่นะคะ อยากให้ลองดูกลิ่นหอมมากหอมแบบหอมอ่อนๆหอมแบบหอมหมอนทองอ่ะหอมเนื้อหมอนทองอ่อนๆ แล้วทุเรียนกวนนะใครที่แบบชอบแบบอะไรที่มันหนึบหนึบตับหนับอืมแนะนำเลย ไม่อยากพูดพูดแล้วหิวเนี่ยเดี๋ยวจะกินอยากจะแกะกินจนใจจะขาดแต่ว่าดันเอามาแบบแพ็คเดียว ดันเอามาแบบแพ็คเดียวถ้าแบบแกะกินแล้วก็จะแบบ
ไม่มีขาย
<laughs> ไม่มีขายอะ ดูสิความเป็นแม่ค้าความขี้เหนียวอะ ไม่อยากเอามาเยอะเพราะว่าลูกน้องแพ็คแพ็ควันแรกๆมันขายดีมากก็เลยไม่กล้าเอามาเยอะกลัวขาดทุน ขาดทุนนะคนเลือดแม่ค้ากลัวขาดทุน ขายของกลัวขาดทุน ไปโอ้ยแม่ขออีกสองบ้านแม่อีกสองบ้านแล้ว แม่จ๋าอีกสองบ้านครบแล้วค่ะแม่อีกสองบ้านจ้ะ ไปค่ะทุเรียนกวนบายแพรรี่ไพวันค่ะทุเรียนกวนค่ะไปเลยค่ะอีกสองบ้านจ้า ไปอีกสองบ้านเท่านั้นเลย นะแม่นะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนหนูนะคะไปค่ะ เออให้เขามีที่ไหมเอออันเนี้ยไปเขาบอกแล้วไป ไปคุณพี่ช่วยหน่อยรปภช่วยหนูด้วยค่ะหนูหาที่จอดยากเพราะรถหนูใหญ่ เออรถหนูคันใหญ่นะช่วยนิดนึง ไปค่ะคุณแม่ขออีกสองบ้านไปจบจบ สองบ้านมีใครจะเปย์ไหมคะมีใครจะเปย์ผู้หญิงสั่งแล้วค่ะอย่างละสองกล่องอุ้ยพี่เนตรนภาน่ารักมากเลย พี่เนตรนภาแม่สั่งได้ทางไหนลูกคุณแม่กดตะกร้าเลยค่ะคุณแม่ขากดตะกร้าเลยคุณแม่กดเป็นไหมถ้าไม่ถ้ากดไม่เป็นใครอยู่ใกล้ให้เขาบอกนะให้เขากดให้นะมีลูกมีหลานไหม เดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้ชำระเงินง่ายง่ายง่าย TikTok เขาทำระบบดี I love TikTok I love TikTok เดี๋ยวนี้ TikTok เขาทำระบบดีอะไรดีหมดเลย I love TikTok I love TikTok แพ็คละใช่ค่ะ แพ็คละค่ะ คุณแม่แพ็คละค่ะแปดชิ้นนะสี่ร้อยกรัมคุ้มมาก หนักนะเนี่ยไม่ใช่ไม่หนักทุเรียนเอ่อทุเรียนกวนมันไม่เหมือนขนมอื่นนะ มันไม่เหมือนขนมกล้วยขนมตาลนะนะมันเบามากแต่เนื้อทุเรียนเนี้ยเนื้อทุเรียนแบบแน่น ๆ เลย เนื้อทุเรียนแบบแน่น ๆ เลยสี่ร้อยกรัมเนี่ยเกือบครึ่งโลที่ดิฉันถืออยู่เนี่ยหนักมากเลยนะเนื้อทุเรียนอะ ไปแม่กดตะกร้าให้หนูเถอะไป ขอสองบ้านสุดท้าย สองบ้านสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวจะลงรถแล้วถ้าได้อีกสองบ้าน ชนแล้วอ่ะไอ้อันนี้เราอ่ะ
สุดละ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เส้นเส้นก็ไม่มี
อีกสองบ้านอ่ะไป เดี๋ยวรอก่อนอีกสองบ้าน จะให้ตารออีกสองบ้านไปแม่ไป ขออีกสองบ้านเร็ว อีกสองบ้านลงไลฟ์แล้ว กดตอนนี้เลยค่ะ กดทำได้สวยมากใช่พี่ดารัตนี่ อันนี้ไม่ใช่ขนมกล้วยนะ อันนี้คือทุเรียนกวนนะนี่ นี่นี่เห็นไหมทุเรียนกวนนะ นี่ นี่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 ไปแม่ พี่จัดเปอร์